เอาถามกัน
เออตัวหนาว่าเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ11 11ที่พอตัว7,000นั่นน่ะ
เอาครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็
พอ7,000ได้
มาพ่อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับอยู่ตลาดนัดบ้านข่าว ตำบลบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตรงกับเช้าวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 ครับตลาดแห่งนี้เปิดอยู่ทุกวัน พุธกับวันเสาร์พี่น้อง เป็นตลาดนัดงัวควายทั้งควายเลี้ยงควายขุนงัวขุนครับ งัวงาม แต่เขาเอาไว้ถึงรถครับพี่น้องเพิ่งบรรยากาศไปเด้อ พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
ของพ่อจีเนี่ย
ครับผมไม่
โอ้พ่อออกมาสองตัวเพิ่งมาจากตัวสามขายแล้วเตี้ย
สามตัวแล้ว ไปแล้วนั่นน่ะ
เหลือสองตัว
สองตัว
แม่สาวนี่ว่างไหนเนี่ยตัวงามๆเนี่ย
แม่สาวนี่แล้วเจ้าของมันมานี่ละแต่ว่ามันอยู่นี่ละไปใส่บุออกไปใส่วะ
เดี๋ยวเราห้องไว้เท่าไหร่
อยู่นี่ละ
เราห้องไว้เท่าไหร่ตัวเนี่ย
ก็ยังรู้นะมัน
เดี๋ยว
10 กว่านี่ละ
โอ้ของเสียออฟ โอ้เอาเราไปหาเบิ้งงออยู่เดี๋ยวจะถามเราให้
ไปหาเบิ่งไว้เดี๋ยวก็มานี่ละเนี่ยสามรถเนี่ยมัน
ของพ่อเนี่ย
ครับ
ฮะ
ครับ
เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
รายละ12ครับ
12,000ตัวเมียทั้งคู่เตี่ย
ครับตัวแม่ทั้งคู่ครับ
ตกเรียนจากปีแล้ววะนี่หัวโล้นธรรมชาติทั้งหัวโล้น
หัวโล้นธรรมชาติครับ
หนาดี
ตำรวจก็มาด้วยแม่ ตำรวจ
<laughs>
อันนี้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้เนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เราเป็นตำรวจก็ได้ครับเนี่ย
ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับเฝ้าท้ายเฝ้าไป ทำงานก่อน
ครับครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
แล้วหลายอาชีพครับ
ครับ
หลายตำแหน่งแล้วว่าอะไร
ถึง เลี้ยงหัวพร้อม
ครับเอาเวลาว่าง
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ครับผม อันนี้ก็เท่าไหร่นี่ฮะ
นะ
อันนี้ 12,000 กันเดีย
รายละ12
โอ้ครับครับ เอาพ่อฝากเบอร์เนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ป่ะ เบอร์เสียออฟก็ได้เอาเบอร์เสียออฟออฟบอกเบอร์เนี่ยออฟมา
0
064 194 8112เสียออฟบ้านหนองย่าลังกาแทนคุณฟาร์มครับเอานี่ครับหมานแล้วหมานแล้วได้สองตัวแล้วออฟเนาะ เอาขอบคุณครับผม
มาแล้วตัวนึง ของเจ้ามาอย่างที่แหละ
เอาพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเด้อมื้อเนี่ย ในห้อยกับมาคือเก่าแล้วครับ เห็นกล่องว่าคอยไปถึงรถ ของเราคือเก่าแล้วครับเนี่ย คุณหลักให้ปอก ให้ปอกได้ยังวะให้ปอก ได้ยังวะ ฮะ เดี๋ยว ได้เท่าไหร่แม่ลูกเนี่ย
ห้องไว้หลายแล้ว17,500ครับ
แม่ลูกเนี่ยลูกผู้ นี่ที่แม่เขาอ่ะขาวๆนี่เดียว
ครับแม่หนึ่ง
โอ้อัน
ทับแล้วนะ
เดี๋ยวเบิ้งนี่ก่อนอันนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่เนี่ย
ลูกสามครับนั่นลูกสอง
ตัวไหนแม่นี่แม่เขาตัวนี้ดีคู่มันนี่เดียว แล้วตัวน้อยอยู่นี่เดียว
ครับฟังนั่น
โอ้ลูกแม่ลาลูกแม่โอ้เหตุงาน อันนี้มือเท่าไหร่ก็ แม่
17,500ครับแม่ลูก
17,500คู่นี่เนาะ อันนี้ แม่ลูกเขานี่แม่เขาจะพูดเดียแม่ตัวไหนเนี่ย
พ่อกันครับ
แม่ตัวไหน ตัวขาวตัวขาวเดียโอ้ตัวแดงนี่เนี่ย
ลูกฝากครับ
แม่สาวเดีย แม่สาวเท่าไหร่ 13,500เอาเบิ้งครับ เอาเนี่ยครับตัวนี้13,500โอ้น่ากินข้าวจี นี่คู่นึงอ่ะ อันนี้ก็สิ แหนนปีรี่ให้ออฟอ่ะ โอ้ผู้บ่าวน้อยผู้ใดเนี่ย เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
093ครับ
093เดี๋ยว <laughs> อนุท่าแดดเอาบอกเบอร์
093
093
083
083
5619
5619เนาะห้อย
ห้อยปอกครับ
ปอกเนาะบ้านน้อง
บ้านหนองยาป้องครับ
บ้านน้องยานกเขา ครับผมเอาขอบคุณครับผม โอ้อันนี้ของผู้ใดเนาะเนี่ย โอ้ของพี่พรวะเนี่ยรถเราเนี่ยพี่โบแมน โอ้สาวน้อยสาวน้อย ของผู้ใดนี่พ่อไง ของผู้ใดเนี่ย
ใครเอาใครเอาแท้หรอ
โอ้ยไข่คุณกำไร
ใครดีใครดี สาวน้อยครับตัวนี้ยืนจังก้าอยู่เนี่ยของผู้ใดบุญเนี่ย เอาเบิ้งบรรยากาศไปนะพี่น้อง โอ้นี่พ่อไขมาสวัสดีครับพ่อไขมา
ครับผมสวัสดีครับ
ไอ้เจ้าก็ว่าเนี่ยเบิ้งหน้าอกใครแซ่เด็ดเลย ชัยภูมิขาวัว
ครับผม
ว่าอนุจากผู้ใดซื้อให้เนี่ย
เจ้าของตลาด
เสียดุลเดีย
ครับผม
โอ้มาฐานแท้เสียดุลนะคุณล่ะขอสินจักหนูกันหน้าไหม
6-7 ตัวครับ มันบ่มีครับ มันมีแต่ทีมงานกัน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ของเพิ่นมาไป20,000ท่าน
สองตัวเนี่ย ของพ่อกับน้องแต่
ครับผม
เดี๋ยวเรากำลังไปเฮ็ดอย่างมันอยู่วุ่นน่ะ
มันก็บ่ลุกด้วยนี่
โอ้ของพ่อมา พ่อกับน้องสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็ได้เสียโก้แท้
อันเดี๋ยวเพิ่นตัดให้ครับเพิ่นตัดแจกครับเสียฟรีแล้วครับ
โอ้มาฐานแท้
ครับถ้าผม
กางเกงลายอีกต่างหากโอ
ถือรางวัลที่หนึ่งสอง้ใบผมจะตัดแจกไปทุกคนแล้วครับ
เดี๋ยว
ครับ
ซื้อยังลอตเตอรี่นะ
นี่แหละครับ
ซื้อจากไหน
นี่มาสองใบถือครับ
เออ
เนี่ยครับแม่ว่าลูกกันนะครับเตือนนะครับ
เท่าไหร่แม่ลูกเนี่ยแม่ลูกเท่าไหร่เนี่ย
แม่ลูกว่าไว้19,500ครับ เพิ่นให้ตะแปดเพิ่นให้ตะ8,000นะครับไปเลย
19,500 แม่ลูก แม่ลูกตัวแม่
ตัวแม่ครับห้องอีกแล้วแม่ต้องห้องอีกต่างหาก
แม่นบ่ โอ้แม่ก็ท้องแล้ว
ครับซื้อสองได้สามครับ
ท้องจะเดือน
เอามันท้องได้2 เหรียญกว่าแล้วครับ
โอ้
ครับซื้อสองได้สามตัวครับ
เอาบอกเบอร์เนี่ยท่านน่ะ
0935512631ครับ
พ่อขนองทีมงานชัยภูมิค้างวัว
ครับ ครับ ค่าทุกวันนะครับ
นี่บอกเจ้าของนะเจ้าของทีมงานนะ
ครับ
โอ้มาฐานแท้วะเอา
ตัวประสู
ผู้อาวุโสก็มัวเอามันๆครับมันๆ
เฮ้ยก็บอกเอาไว้ตัวได้เสียทีมอ่ะ
โอ้เสียทีมเอาสวัสดีครับผม
ตัวละ300นี่ไหม
ตังค์มาให้ครับ
โอ
บ่มีมันมีหกเจ็ดตัว
้
เนี่ย
ผมเสียว่า
19,500 ครับแม่ลูกครับ
มันที่สองใบเจ้าทำเอารถ หรือตัดใจพุทธตัวละตัว
ลายตัวไหนเนี่ย
รายละ 16,500
ลายเป็นงัวโค้งเดียว
วัวเนื้อ
ทับยัง โอ้สายเนื้อสายโค้งเนาะสายคุณเนาะ
สายเนื้อสายเนื้อสายโครงสายขุนครับ
16,500 สองตัวเอาพ่อบอกเบอร์
สองตัว 0821566359 ครับ
พ่อยังครับผม
พ่อคมครับ
พ่อคมครับผมเอาขอบคุณครับผม
ใครซื้อไปส่งถึงที่เลย
ครับผม วันนี้เสียชัยภูมิข้าวหัวนี่คือหลายแท้เหรอ เต็มแดงจึงครึ่งบนตลาดเลยพูนะ พูดละ
คือบอกแก่กันตัวนะ เขาไม่ได้ใส่หอยเด้อเจ้าป๋า เขาให้ใส่
อันนี้พาคำเทศยังไงเนี่ย
บ่ให้เป็นโต
ลูกชิ้นปิ้ง
ยายน้องอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
10 บาทจ้า10 บาท
10 บาทได้จากลูก
แม่แล้ว ได้ห้าลูก
ลูกก็2 บาท เอา
แจก
เอามาลง
ผมไม่ได้แจกไปโต
กาแฟเนี่ย ไก่กระพุ้งกาแฟพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เจ้าว่าขายยังไง ฮะ
ขายยังคะ
ไก่กาแฟไข่
อ่าพี่
เอ็มร้อยคาราบาว
เดี๋ย ว
ตัดแจกบ่ให้ไปโตเด้อ
ฝนตกเล่นสงกรานต์กับบอสอาบน้ำจากเทียนน่ะเบิ้งด้วยคุณน่ะปะแป้งโลโก้อยู่
ไอ้
เอาขายของ เอาว่ากันมันม้วน
อายุสมัยนี้วะ มันจะเอาอายุจังไดหัวงอกนะ
<laughs> พูดละ เฮ้ย
มา
เอาขายให้เพิ่น พูดละ วันนี้ถ่ายบรรยากาศอย่างเดียววันนี้ปลาของพระพงก็ได้มาหลายแท้ของพระพงอ่ะ โอ้ของพระพงเต็มรถปีลี่ พ่อสวัสดีครับผม พ่อมาตัวเดียวนี่วะเนี่ย
มาตัวเดียว
ความบ้านพ่อพันธุ์ด้วยเนี่ย หัวโล้น นี่จะปีแล้วทับได้ยังนี่พ่อ
เพิ่มรุ่นนี้ทำได้แล้ว
เนาะ สูง150กว่าแล้วเนี่ย งอประมาณจะปีแล้วเนี่ยพ่อ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเนาะ พ่อเปิดเท่าไหร่นี่
35
35,000ครับ หางดี ไม่รู้ลูกตัวไหนรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอกเนาะ พ่อฝากโทรศัพท์ไหมจำเบอร์ได้ไหม เอาลองเบิกฝากดูพ่อเผื่อมีคนชอบนำ
082
ครับ
1323
ครับ
871
ครับคุณพ่อ ขอบคุณครับผม นี่ตัวงามๆนะครับบุกใหญ่เลย นอกตั้งดี ตรงไหนเรียงนิดนึงครับ ขึ้นตัวเมียดีแล้ววะตัวพร้อมๆนี่
ดีไปเลย
เนาะกำลังไวเลยเนี่ยปั๊บเลยเนี่ย บ่ามันหูสั่นได้ไหมครับเนี่ย นี่สวัสดีครับ ได้อย่างว่าอีกเดี๋ยวมื่อเนี่ย
ได้ หัวสาวกับหัวหน่อย
ผู้สาว เท่าไหร่นะผู้บ่าวน้อยเนี่ย
ตัวนี้ขายแล้ว
ขายแล้วผู้สาวเท่าไหร่เนี่ยผู้สาวเนี่ย
เปิดไว้1,500
หมื่น
10,500
โอ้11,500ตัวนั้นเดี๋ยวเห็นแต่หัวโปโลเนี่ย
ตัวน้อยว่า5,800
5,800อันนี้ขายไปแล้วจีเนี่ย
จ้า
ผู้บ่าวเดียว
ผู้เบาจ้า
อันนี้11,000กับ500
เอา ลงมาให้เจ้าเนี่ย60 บาท
หอยนี้บอกเบอร์ด้วยหอยนี้
เอาไข่มันได้น่ะขาย
ครับ
086 160 8610ค่ะ
ครับ ครับพี่ตั้นไปใส่อ่ะ
ไปหลอกว่า
ไปน้ำหาเจ้าอยู่
ลักเป็นพี่ตั้นมาถึงแล้วนี่เนาะพี่นี่เนาะ
ขายตัวเดียวนะตัวนั้น
ตัวนี้มันนอนแล้วเนี่ย
บอกให้เราไปซื้อใส่ก็มันขาดทุนเอาไว้ก่อนเสีย
ผมช่อง YouTube ครับผม แม่สวัสดีครับผม
จ้า
คุณแม่มาจากไหนเนี่ย
จากด่าน
ต่างกุนทศ อ๋อมาประจำไหม
ไม่
ไม่ค่อยเจอ
จ้ะมาไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมาจะไปน้องน้อย
เรือ เลี้ยงเองเหรอครับหรือยังไงหรือว่าซื้อไปขายมาซื้อมาขายไป
จ้ะซื้อไปมาขายมาเลี้ยงเองบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อที่บ้านมีเยอะไหมแม่
จ้ะ
ที่บ้านมีเยอะไหม
ไม่เยอะหรอกจ้ะ
เดี๋ยว
จ้ะ
คุณแม่เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้สาวๆสวยๆเนี่ย สาวๆสวยๆเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ตัวไหนครับตัวไหน
ตัวละ16,000โอ้พอฟังของเราอยู่ได้ครับนี่ก็ได้ พอรุ่นผมได้นี่เนาะ
ว่ารุ่น ลงไว้16,000ตัวนั้น
ลอง16,000ราคาพอต่ออยู่ได้นี่ครับ
พอต่อได้ครับ
เนี่ยสูงกับประมาณ โอ้ย140กว่าแล้วนี่
140กว่าแล้ว
เนาะ45มีอยู่เลยนี่ แม่สาวทำนองนี่เนาะ
แม่สาว
จักปีครับมั้ย
หัวก็2 ปี ได้อยู่
ทับยัง
มันทับแล้วแต่ว่ามันจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้เลย
ใกล้แล้วนี่เนาะ นี่ก็ทับไปแล้วเนาะตัวนี้เด็ตัวนอนอยู่นี่เด้
ทับพอดี ตัวน้องลองไว้4,000
14,000นอนเนาะ
มันนอน ต่อได้
ต่อได้ต่อได้เอาครับถ่ายไปให้ครับ ไม่เป็นไรหรอกพ่อเดี๋ยวผมเอาพ่อฝากเบอร์เด้มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
085
085
158
158
6317
6317คุณพ่อมาจากไหนครับ
มาจาก
ด่านมัดด่าน
น้องบัวจากด่าน
ดังๆคุณโทษเนาะอ๋อคุณพ่ออะไรครับ
ใกล้ๆด่าน คือเอส
ชื่อแอดเนาะพ่อแอดเนาะเอาโทรหาเราเนาะครับอยู่บ้านก็มีเนาะ
นี่
โทรหาได้สั่งได้เลือกได้แบบไหนร้อยไหนนะพ่อเนาะเอาขอบคุณครับพ่อครับคุณพ่อฝากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อ
ครับครับ ครับ
ครับผม คงสั่งดีด้วยเนี่ย งัวสาวด้วยโอ้งัว
หัวสาว
ผิวเนียนดีเลยผิวเนียนดีนะพ่อเนาะ
ทับแล้ว ผมไปทับให้เขานี่
เนี่ย
เลยเขาขายให้
พ่อมีพ่อพันธุ์น้ำเนี่ย
มีพ่อพันธุ์มีลูกไอ้ KF 68
เนี่ย อ๋ออยู่เอาเราโฆษณาในรูปอยู่ไหน อยู่บ้านมีพ่อพันธุ์นี่
มี
ทับครั้งละเท่าไหร่
ทับข้างละพันประกันใน 3 ครั้ง
ครั้งละพัน โอ้ลูกชายเค68
KF 68
เอาโทรหาเราได้ครับเด้อเนี่ยเราอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆแถวแถวหนองขโทษหนองบัวน้อยเนาะ
ยังไม่ถึงนี่แถวแถวเลยหนองบัวโคกไป
เนี่ย
ครับ
มาชัยภูมิก็มาเนี่ย
มา
มาเหมือนกันแหละเนาะแพงไหมจะมาชัยภูมิอ่ะ
ผู้ชายภูมิไม่เคยมาเข้ามาแล้วครับ มันไกลโคตร
เนาะมันไกลนะอยู่ใกล้ๆก็ได้เนาะ
ครับ
รายละ1,000เอาครับ โอ้นี่ฟาร์มไง ไหนนี่บ้านอยู่บ้านนี้เนี่ย
นี่ไปอยู่บ้าน
โอ้มันไม่เห็นตัวจริงนะพ่อเนาะ
นอนเนี่ย
โอเคเอา
หนองบัวตะเกียด
ครับ
บ้านหนองบัวตะเกียด
บ้านหนองเวตะเกียนเนาะ
ครับเบอร์โทรนั่นแหละ
ครับ เบอร์โทรที่บ้านเนี่ยเนาะรับประกัน3 ครั้ง
3 ครั้ง
1,000 บาท
1,000 บาทครับ3 ครั้ง
ไปทับถึงฟาร์มเลยถึงบ้านเลย
ไปทับถึงบ้านเลยเห็นทับไปเลย
อ้าวครับผม อ้าวครับ โอเคครับพ่อครับจะได้ไม่ได้เอามาโชว์เนาะ
ไม่ได้มา
ตัวนี้เพชรดำอ้าวพ่อขอบคุณครับผม
เนี่ยไอ้นี่ทับตัวนี้
ทับแล้ว
ทับแล้ว
อ๋อทับตัวนี่ก็น่า
ทับจริงเลย
ทับได้กี่วันแล้วนี่
ยังไม่ถึง20 วันแล้ว ประมาณ13-14 วัน
ทับตัวส่วนมากมันจะไม่ค่อยพลาดนะเนาะสามารถเนาะ
ไม่ค่อยพลาดครับส่วนมากถ้าทับจริงก็ไม่ค่อยพลาดหรอก
ทับตัว
มันต้องทับซ้ำ
ตัวนี้ ว่าไป 12,000
ครับพ่อผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวเอางัวน้อยมาขายผู้ตัวแม่น่ะ ตัวผู้ตัวคู่เตี่ย
ทั้งผู้ทั้งแม่ครับ
โอ้ผู้กับแม่ คู่นี้ยกไป12,000ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง โอ้อะ บอกเบอร์บ่ล่ะบอกเบอร์บ่
บอกก็ได้ครับ
เอาบอกแนว ครับ
0988005378 ครับ
ครับผมน้องยังครับ
น้องยะ
น้องยา
ยะยะ
น้องยะครับผมเอาไม่ตัวมือเนี่ย
เอามาสองตัวไม่ได้ขายเลยครับ
ท่านได้ขายเดี๋ยวก็ได้ขายดอกเอา นี่อีพ่อเรากำลังหาซื้ออยู่ เราตองว่าอยู่ตาหรือพ่อ คุณตาเนาะ เก่งๆไว้มาหาซื้องัวขาย
นั่นเขาเห็นนั่น
มาพ่อกับพอลีสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาพอลีเอาฝาก FC เนาะ
ครับ
FC ของพอลีเบิ้งนะครับตัวนี้
ยี่แม่สาวเนี่ยครับ
สาวน้อยตัวนี้ตีพ่อ เอาเท่าไหร่นี่พ่อเปิดไว้อะ
7,000 บาทครับ
7,000 บาทเนาะครับเอาเบิ้งเอาครับเอาพอลีบอกเบอร์อีกเดียวเทียนึง
062 116 1041ครับ
062 116 ครับผมเอา FC เบิ้งเอาเด้อครับเด้อนี่สูงก็ประมาณ100 เราจะไหนเงี้ยพ่อ
110นี่แหละครับ
ประมาณนั้นนี่ประมาณนี้เนาะเมตร10เมตร15นี่แหละ เมตร10ได้อยู่เนี่ย ผู้สาวน้อยห้องว่า7,000มาดิ
ครับ
ต่อได้บ่เนี่ยนะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะไปส่งได้ฮอดใดปานใด
ไปส่งได้ประมาณ50 โล
บ้าน FC อยู่ไสเราว่า
นะ
คุณว่าบ้านอยู่ไส FC โทรหาน่ะ
บ้าน หันครับ
โอ้
ที่
บ้านนั้น
มันโทรหาค่อยหน่อยนั่นละ
โอ
มันอ้ยากเบิ่งวะ
เอาครับ
มีค่อยดอนอีกแม่นะ
เตี้ยพูดออกไปดอน
ตัวนี้เราเบิ่งตัวนี้มือเราโทรหา บอกค่อยดอนนั่น14,000
โอ้มีควายดอนสาวด้วยเนี่ย
ครับดอน
เอาอีกของพอลีตัวนึงครับ นี่ควายดอนผู้สาว จากเดือนจากปีแล้ววุ้เนี่ยสาวน้อยอ่ะ
7-8 เดือนนี่แหละครับ
7-8 เดือนเนาะห้องไว้เท่าไหร่พอลี
14,000ครับ
14,000ที่ผู้สาวน้อยตัวนี้เด้เนี่ย
ตัวนี้6,000 ครับ
ตัวนี้ 6,000เนาะฉันได้ไปเอาครับ
ครับ
พอลีบอกเบอร์แล้วเนาะพอลีเนาะ
ครับ
เอาโทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ยครับขอบคุณครับผม
ครับ
มันอยู่ทางรถนะพอลีนะมือนี่เนาะ
ครับมันนี้ทั้งรถครับผูครับ
เอานี่แม่ลูกตัวนึงของพอลีเนี่ย
ครับ
อันนี้แม่เนาะ
ครับนี่แม่ครับลูกตัวผู้
อันนี้แม่อันนี้ลูกตัวผู้ตัวตรงๆนี่เนาะ
นี่ครับลูก
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อเนี่ยตัวเนี้ย
18,000ครับ
18,000ด้วยกันเนาะ
แม่
ครับผมเอาโทรหาเราแม่ลูก
ครับ
คุณราคากันกินนมอยู่พุ่น <laughs> เอาพอลีขอบคุณครับผม เอาครับตัวนี้ผมเห็นเจ้าของครับยืนเทเรืออยู่อย่างงามๆเนี่ยครับผมเห็นเจ้าของไทยเบิ้งครับ เนื้อหนังดี เอาชมบรรยากาศไปน้ำก็ได้ครับพี่น้องบ่เห็น เอามาพ่อกับพ่อพรพ่อพรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อพรน้องวรวีมาจากตัวเนี่ย
พ่อหนุ่มบริเวณเอามา3ตัวครับ
3 ตัว โอ้รายเท่าไหร่นี่พ่อ
อันนี้5,000ครับตัวนั้นตัวละ8,000ครับเนี่ย สองตัวนะ
สองตัวอะไร8,000ตัวนี้ตัวเดียวนี่ 5,000เอาบอกเบอร์นะเพื่อ
ครับผม ครับผม 086-258-9691ครับ
หลายบอกพ่ออยู่บ้านน่ะ
มีอยู่2-3ตัวอยู่ครับ
ซื้อมาขายไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผมครับ
ราคาเป็นไงอ๋อ
โอ้มันก็ว่ามันลงมาเรื่อย
<laughs> มันลงมาคำมาอยู่เนี่ยวะเนี่ย
เอ้ยครับ
มันจังใดวะเนี่ยเอาลงก็ขายตามลงแล้ว
ครับผม
แต่คนเลี้ยงที่ลำบากอย่างนี้อยู่
แมนครับ
เอาเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยคู่ละตัวละ8,000เนาะตัวผู้จริงเหรอ
ครับผมตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งครับตัวละ 8,000น่ะ
ผู้แม่ 16,000ผู้แม่ครับ ครับพ่อบุ้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาจากตัวมือเนี่ย
มาที่ตัว
ฮะ อันนี้แม่ลูกเนี่ยสาวผู้สาวน้อยๆเนี่ย
ที่ นั่นแม่ลูกผล
ใช่แม่เขาอะ
แม่ตัวอีดำบ่
แม่ตัวดำตัวอันนี้ตัวกลางนี่ตัวใหญ่ขาวๆนี่แดงๆนี่เด้
แดงนี่แม่สาว
แม่สาวขายยัง
ยัง
เท่าไหร่ล่ะแม่สาวน่ะ
มาเดียวน้ำเพิ่น3,000
13,000
ครับ
โอ้ตัวเบลอแม่ลูกจะเป็นราคาเท่าไหร่แม่ลูกอะ
ขายแล้ว11
10,000
ครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ เป็นไงครับ ที่จะความได้เรื่องหัวหน้า
โอ้
เบิ่งเอา
ซื้อลูกแถมแม่ ตัวขาวนี่เนี่ย
เอายังว่าเดี๋ยว7,000
ตัวนี้แม่บอกไงเนี่ยเนาะ หมื่นเท่าไหร่ก็13,000มาดิ <laughs> เอาพ่อวุ้งมาเปิดเนี่ยเอา พ่อวุ้งมีเบอร์วะ
081
081
025
025
1400
1400โอ้จำแม่นแล้วเนี่ย จำได้แล้วบัดนี้
จำได้แล้วไม่ได้มันเราก่อนนะ
เขียนใส่มือไว้บัดนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม
ครับครับ
โอ้สูง140ได้วะเนี่ยพ่อวุ้งเนี่ยถึงได้เนี่ยเนาะใหญ่ๆตัวเนี่ยเนาะ
ยังไงเดี๋ยวเพิ่น
13,000ใหญ่เติบตัวเนี่ย แม่สาว10 กว่าเดือนแล้วนี่เนาะ15 16 เดือนได้เราบ้างเนี่ยใกล้ทับเราบ้างเนี่ย
ใกล้แล้ว
เนาะ แปะ2 ปีแล้วล่ะเนี่ย
กัน2 ปีกว่านี่ก็ทับรถเนี่ย
แมน ครับฝั่งนี้ก็เป็นของต่างจังหวัดครับเพชรบูรณ์ ต่างจังหวัดครับเพชรบุรีเพชรบูรณ์ซื้อแล้วเอามาไว้ฝั่งนี้ครับรอส่งครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นงัวสายขุนสายเลี้ยง ข้ามต่างจังหวัดครับซื้อแล้วก็ เก็บไว้ เตรียมตัวเดินทางข้ามจังหวัดครับ เป็นตัวผู้ครับพี่น้องตัวผู้ สายผู้ โอ้ เสียอกโลกเลย เอาครับใช้บรรยากาศไปน้ำครับเมื่อเนี่ย มองไฟกับมาพอสมควรอยู่ครับแต่ก็บ่หลายคือเก่าปานใด มีแต่ในห้อยครับส่วนมากอ่ะ คนซื้อกับบ่ค่อยหลายปานใด ในห้อยซื้อกันเองครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็จะขอปิดคลิป ตลาดบ้านข่าวไว้สำหรับนี้นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ